กวาดเป็นเหรอ กวาดสะอาดนะ
อา
อาดยัง
อา
โอ้อาดแล้ว
เจ็ด
เจ็ดเอาเสร็จแล้วเก็บครับ สะอาดยัง
อันนี้แบบ
ตรงนี้ด้วย
อาจ้า
อ่านแล้วครับ เก็บไว้นะ อ่านแล้วเก็บไว้ครับ
อา
เก่งจัง
ว่า
เอออ่านยังอ่ะ อ่านแล้วจ้า ทำไงจ้าเก่งจังเลยเยี่ยม ตบมือหน่อยค่ะ เยี่ยมจ้า ไม่เสร็จอีกเหรอ ฮะ อ๋อ อ่านไม่เสร็จเลยนะ พอแล้วมั้งจ๊ะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอจ๊ะ พอแล้วจ้า อย่าล้มนะจ๊ะ เดี๋ยวล้มนะจ๊ะ จ้า พอเหรอจ๊ะ เอาไปเก็บที่จ้า เก็บได้ไหมแม่เก็บให้ไหม จ้ะ อ่านแล้วจ้าแม่จ๋าเก็บให้นะจ๊ะ เยี่ยมจ้าทำไงจ๊ะ เก่งจังเลยนะ ไป